จริงๆอย่างเคสเราก็กู้ยากเนาะคือเขาก็ช่วยเราเต็มที่อะสินเชื่อก็โอเคนะรู้สึกขอบคุณ <laughs> ค่ะ
ฝากแนะนำนะครับเอ่อถ้าท่านไหนที่ ติดขัดปัญหาเรื่องบ้านเรื่องอนาคตอะไรเงี้ยก็ให้บ้านยิ้มเข้ามาช่วยดูแลก็ได้นะครับเขาบริการดีมากแล้วก็ให้คำแนะนำดีช่วยเหลือเราแม้ในเคสเราที่ว่ายากเนี่ยเขาก็ช่วยให้เราประสบผลสำเร็จได้เงี้ยต้องขอบคุณบ้านยิ้มมากนะครับที่ให้เราแบบได้มีบ้านเป็นของตัวเองนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะก็ชื่อนิสานะคะวันนี้เราก็มาโอนบ้านกันเนาะบ้านนี้ก็เห็นจากช่องทางไหนก็ บ้านเนี้ยจริงๆเราเจอในเว็บไซต์ของบ้านยิ้มแล้วก็ถูกใจแหละแล้วก็นัดดูกับนายหน้าพี่น้อยค่ะแกก็แนะนำดีพี่น้อยค่ะ แล้วก็นัดไปดูบ้านกันแล้วก็โอเคถูกใจก็เลย ติดต่อ เออจริงๆอย่างเคสเราก็กู้ยากเนาะค่ะก็เขาคือเขาก็ช่วยเราเต็มที่อะสินเชื่อก็โอเคนะรู้สึกขอบคุณ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็ช่วยเต็มที่ก็โอเคค่ะประทับใจ อย่างที่บอกแหละเขาก็
เรียบร้อยดี
ใช่เรียบร้อยดีเขาช่วยเต็มที่ก็ดีใจค่ะที่ <laughs> ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ อ่านานไหม
ใช้เวลาไม่นาน
ไม่นานก็สองสองสองสามชั่วโมงค่ะ ไม่ถึงครึ่งวันตอนนี้เสร็จแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ
ก็ฝากแนะนำนะครับเอ่อถ้าท่านไหนที่ ติดขัดปัญหาเรื่องบ้านเรื่องอนาคตอะไรเงี้ยก็ให้บ้านยิ้มเข้ามาช่วยดูแลก็ได้นะครับเขาบริการดีมากแล้วก็ให้คำแนะนำดีช่วยเหลือเราแม้ในเคสเราที่ว่ายากเนี่ยเขาก็ช่วยให้เราประสบผลสำเร็จได้เงี้ยต้องขอบคุณบ้านยิ้มมากนะครับที่ให้เราแบบได้มีบ้านเป็นของตัวเองนะครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ